เปลี่ยนเป็นคนใหม่ ใช้ให้ตัวเองมีพลัง ใช้เวลาแค่1นาทีทำยังไงนะ เปลี่ยนเป็นคนใหม่ใน1นาทีนะคะ เฮ้ยทำได้ด้วยทำได้ง่ายมากเลยทุกคน สิ่งที่อยากจะเป็นเคล็ดลับเนาะที่ทุกคนแบบไม่รู้ไม่รู้ คือสิ่งที่คุณให้คุณนะคะ เป็นคนที่สำนึก รู้คุณในทุกสิ่งทุกอย่างในรอบตัวคุณ เฮ้ย ใช่ใน1นาทีนี้ข้างหน้าคุณคืออะไร สมมติหน้าคุณคือโทรศัพท์มือถือของคุณ คุณเคยสำนึกรู้คุณหรือเห็นคุณค่าโทรศัพท์มือถือของคุณปะหลายคนนะคะ ก็เห็นว่าเป็นแค่โทรศัพท์ ก็แค่ใช้เล่นไลน์เล่นเฟซโทรออกอะไรอย่างนี้ เวลาวางทีก็เสือก <laughs> เขาเรียกว่าเสือกเลยนะใส่ไปโยนไปวางไปไม่ได้เห็นคุณค่ารู้ไหมคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีพลังงาน ทุกสิ่งทุกอย่างเขามีพลังงานในตัวเขา ลองดูสิ คุณลองทนุถนอม ลองเช็ด ลองทำความสะอาด ลองพูดกับเขาดีๆ ลองเห็นคุณค่าเขาสิ ถ้าคุณไม่มีโทรศัพท์หนึ่งวัน คุณรู้สึกยังไง โห เป็นอะไรที่หงุดหงิดมากๆเลยใช่ปะคะ ทุกอย่างมันอยู่ในโทรศัพท์มือถือหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเงิน การเดินทาง การติดต่อใช่ไหมคะ งาน โอ้โห ทุกสิ่ง everything อยู่ในโทรศัพท์เครื่องนี้ คุณเคยขอบคุณเขาไหม ทุกอย่างในชีวิตของคุณมันสะดวกง่ายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะไปไหนก็ GPS โอนเงินเหรอแอปธนาคาร ส่งเมลก็มือถือ แชทไลน์ขายของ เป็นประตูสู่การทำเงินทำทองให้ทุกคน ก็มาจากโทรศัพท์เครื่องนี้เครื่องเดียวเนี่ยแหละ แล้วทำไมทุกคนไม่เห็นจะทนุถนอม ไม่เห็นจะรักและใส่ใจเห็นคุณค่ากับโทรศัพท์เครื่องนี้เลย วางก็โยน บางคนก็เสือกใส่แบบผึกไปอย่างนี้ หืม ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนใหม่ ทุกอย่างรอบตัวเรา everything jingle bell เลยทุกคน มีคุณค่าและมีพลังงาน ถ้าคุณอยากเปลี่ยนตัวเองเนาะ เป็นคนใหม่ที่แบบ work ใช้ไลปังเฮงสุดๆนะคะ เห็นคุณค่าในทุกๆสิ่งในทุกๆอย่าง ทำเขาอย่างมีคุณค่าทนุถนอมเขา เห็นว่าเขาเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตเขา เคยขอบคุณเขาบ้างปะล่ะ เริ่มเลยขอบคุณโทรศัพท์ พูดกับโทรศัพท์ดีๆ เผลอๆนะพูดดีๆนะ โทรศัพท์มีเงินเสกเงินมาให้ ไม่เชื่อลองดูลองทำค่ะ ชาร์จพลังให้ตัวเอง โดยทุกอย่างมันมีพลังงาน เขาก็ส่งพลังงานมาให้คุณแบบนี้แหละ